วันนี้ก็จะมาจัดของทำสังฆทานสองชุดนะ ปกติก่อนหน้านี้ที่ต่ายทำสังฆทานก็จะไปซื้อของมาจากห้าง แล้วก็ใส่ถุงหิ้ว ไม่เคยแบบว่าจัดอะไรสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ไปซื้อถุงมา ไซส์ใหญ่สุดเลยนะ ทำสังฆทานสองชุดให้มันเป็นคู่ เหมือนเราซื้อของมาเยอะมากเลย น่าจะเผลอๆอาจจะถุงอาจจะไม่พอ ลองจัดจัดดูก่อนนะ ว่าพอไหม ก็มีซื้อชุดยามาด้วย นี่ก็ไล่หยิบทีละอันเลยแล้วกัน ยากับของใช้รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบสองพันนะ สมัยนี้นี่ข้าวของราคาอะไรนี่แพง แพงจริง จริงๆต้องทำคลิปเป็นแนวนอนนะ แต่คิดว่าเป็นแนวตั้งก็ดีเหมือนกัน นี่ซื้อเป็นยาสีฟันมานะ ทำสังฆทานพระท่านอาจจะใช้ยาสีฟัน จัดไปจัดมาจะกลายเป็นผงเละไหมนะ แล้วก็มีแปรงสีฟันซื้อสีเหมือนกัน มีดโกนหนวด ครีมทาไม่ให้แบบว่าเวลาโกนแล้วมีดบาด นี่ แล้วก็ชุดทำความสะอาดจานกับแก้วนะ อันนี้มีหนึ่งชุด อันนี้ชุดหนึ่งเป็นสองชุดเหมือนกัน แล้วก็มีเป็นสบู่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ถุงให้ถุงขยะไซส์สิบแปดคูณยี่สิบนิ้ว เผื่อแบบว่าอาจจะมีแบบไปแจกเณรอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ห้องคนเดียว ใช้ของทำทำสังฆทานก็เป็นของที่คนปกติทั่วไปใช้กันแหละมั้ง อันนี้เป็นแชมพูนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แกะก่อน ปิ้ง นี่ แล้วก็มีขิงร้อนแบบไม่มีน้ำตาลนะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาว นี้สองแพ็ค เป็นแบบ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ สูตรน้ำตาลน้อยวิตามินเยอะ อันนี้ก็จะเป็นถุงซิปล็อกใส่ยา ยาเผลอ ถุงซิปล็อกอันเดียวน่าจะไม่พอ อันนี้เป็นยาหม่อง จัดไปด้วยกันได้เหมือนกัน ยาหม่อง ยาหม่องสองอัน น้ำเกลือ เบตาดีนทาแผล ยาหม่อง เอ้ย ยาดม ยี่ห้อนี้หอมมาก จริงๆมีอันนี้ด้วยนะ เผื่อแบบว่าแปะ ปวดเมื่อยอะไรตรงไหน เริ่มเละแล้วไหม <laughs> ท่านหยิบออกมาท่านจะได้นำไปใช้ได้เลยนะ อืม จะตามอัตภาพ อันนี้ก็แยกเป็นแบบ ใช้ภายนอกนะ โชว์ลงไป ต่อไปก็จะเป็นถุงซิปล็อก ถุงซิปล็อกชุดที่สองก็จะเป็นยากิน มียาแก้แพ้อากาศ ทันฉันไม่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอก ยาสามัญประจำ ที่เราใช้อยู่มันก็ต้องกินเนาะ เผื่อเราแพ้อากาศเป็นอะไรมา ช่วงนี้อากาศแปรปรวน ผงเกลือแร่แก้ท้องเสีย ไทลีนอล ยาแก้ปวดหัว ยาสามัญประจำบ้าน เราก็มีเป็น ผงคาร์บอน ที่ช่วยแบบเวลาเราท้องเสียเราก็กินเป็นแบบแคปซูลเนี้ยกลืนง่าย แล้วก็อันนี้เป็น อีโนแบบซองนะ ซื้อมาอย่างละสอง เผื่อกินเยอะแล้วท้องอืด ปกติก็ไม่ค่อยได้กินหรอกในชีวิตจริงของคนเรา แต่ก็มีไว้ไม่เสียหาย เออ ลืมนึกถึงไอ้นี่เลยอะ พลาสเตอร์ปิดแผล มียาม่วงด้วย แต่เราว่าเราจะใส่อันโน้นดีกว่า ยัดอะไรเข้าไปอีกได้ ทิชชู่ นี่นะก็แยกสองชุด แล้วเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเป็นชุดยาทาใช่ไหมใส่ยาม่วงลงไปด้วย อืม ก็จะได้เข้าเซต อันนี้ก็จะเน้นยาทารอบตัวนะ มีทิชชู่ด้วย ทิชชู่ เหมือนถุงยังชีพพระราชทานเลย เสร็จแล้วสองถุง โอ้ อันนี้มีบทถวาย สังฆทานด้วยนะ อิมานิมะยังพันเต <coughs> ภัตตานิสปาริวารานิภิกขุสังฆสะโอโยชยามะ สาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตาหิตายะสุขายะ จะเป็นบทที่ พระสงฆ์ท่านจะพูดก่อนแล้วเราก็พูดตามเอง